สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกับวัตถุมงคลนะครับวันนี้มาเป็นพระจัมโบ้ปิดนะจัมโบ้สองของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นะรุ่นนี้ก็ออกนะทางวัดจัดสร้างนะวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ หรือวัดเก่าหลวงปู่นะครับ หรือสำนักสงฆ์นะครับนะของหลวงปู่มหาศิลานะครับนะวัดนี้นะครับ บอกเลยว่าผ่านไปสามารถเข้าไปกราบไหว้บูชากันได้นะครับ มีทั้งรูปปั้นหลวงปู่นะครับนะรอยเท้าหลวงปู่ครับ แล้วก็นะฮะพ่อปู่ศรีสุโธครับนะมีใครผ่านไปสามารถแวะเข้าไปไหว้ได้นะครับนะ เดี๋ยววันนี้ครับนะเรามาลองรับชมดูหากชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถติดต่อได้ทางดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ เป็นหมายเลขเดียวกันนะครับพี่ๆนะ มาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ รายการนี้เป็นเนื้อดินเผานะ วัดท่าสะแบงครับพี่นี่ฮะด้านหลังอุดมวลสารนะครับนี่ฮะสวยๆพี่นะครับ รายการนี้เปิดมาที่สามร้อยบาทนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เลข code number ผมไม่ลืมไม่ดูเลย เลข code number หมายเลขสิบเก้าครับ เนื้อดินเผานะครับ ต่อมาฮะรายการที่สองครับ รายการนี้เป็นเนื้อเนี่ยฮะ รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกนะครับนะทำผิวโบราณพี่เลข code number หมายเลขเก้าสิบเจ็ดนะครับ เลข code number หมายเลขเก้าสิบเจ็ดนะครับ รายการที่สองนะครับเนี่ยฮะ นี่ฮะงามๆครับจัมโบ้สองนะครับ รายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ รายการที่สองนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สามพี่รายการนี้นะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับนะ ปิดแผ่นเงินหน้าด้านหน้านะครับพี่นะ ปิดแผ่นเงินด้านหน้านะครับเลื่อมๆเลยพี่เลข code number หมายเลขสิบสามครับ เลข code number หมายเลขสิบสามด้านหลังอุดมวลสารนะพี่นะด้านหลังอุดมวลสารนะครับ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ รายการที่สาม รายการที่สี่ครับ รายการนี้เป็นเนื้อชานหมากนะครับนะโรยผงมุกสามกษัตริย์พี่เลข code number หมายเลขเบิ้ลครับ หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ รายการนี้นะพี่นะ รายการนี้นะนี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับที่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะเอ๊ะเอาไปสามร้อยพี่เลขเบิ้ลนะครับนะสามร้อยบาทพี่รายการที่สี่นะฮะ ต่อมาครับรายการที่ห้าอีกหนึ่งองค์พี่รายการนี้นะครับเลข code number เลขเก้าสิบหกนะครับเนื้อดินเผาปิดเงินนะครับด้านหลังอุดมวลสารนะพี่นะรายการนี้เหมือนเดิมครับรายการนี้สามร้อยบาทนะพี่รายการนี้สามร้อยบาทนะพี่รายการที่ห้าเลข code number เก้าสิบหกครับ รายการที่เจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตปิดแผ่นทองครับเลขโค้ดหมายเลขตัวเดียวหลักเดียวครับเลข code number หมายเลขตัวเดียวหลักเดียวครับน้ำหมายเลขสี่ครับพี่นี่ฮะสวยๆพี่จัมโบ้สองกฐินหกเจ็ดนะครับรุ่นนี้ออกในวาระกฐินนี่นะนี่ฮะรายการที่หกนะครับปิดตาจัมโบ้เขียวมรกตนะครับปิดแผ่นทองรายการนี้สามร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่หก สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดพี่รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากนะครับองค์พระผงขาวพุทธคุณนะครับเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบสองนะครับเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบสองพี่ทำผิวโบราณนะครับรายการนี้เป็นเนื้อ two-tone รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้รายการที่เจ็ดแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดครับเป็นเขียวมรกตทำผิวโบราณครับพี่นะครับนี่ฮะด้านหลังสวยๆเลยพี่นะเลข code number หมายเลขแปดสิบหกนะครับรายการนี้สี่ร้อยเอ้ยสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ แปดนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่เก้า นี่ฮะรายการที่เก้ารายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะครับเลข code number นะครับหมายเลขหนึ่งฮะโอ้โหเลข code number หมายเลขหนึ่งครับรายการนี้ปิดแผ่นทองพี่รายการนี้เลข code number หมายเลขหนึ่งตัวเดียวหลักเดียวครับนะหัวหน้าเลยรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทพี่รายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบครับรายการนี้นะครับเลข code number ห้าสิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับทำผิวโบราณพี่นะเลข code number หมายเลขห้าสิบเก้ารายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวเกสรหรือเปล่าพี่เลข code number หมายเลขหนึ่งครับนะ เลข code number หมายเลขหนึ่งครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทครับพี่รายการนี้น้องขอที่สามร้อยบาทนะพี่นะนี่ทำผิวโบราณนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบสองพี่เลข code number หมายเลขยี่สิบสองครับรายการที่สิบสองเลข code number หมายเลขยี่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อดินเผาอุดมวลสารด้านหลังกำไลข้อมือเงินแท้เลข code number หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลขสองสองครับเลขสวยพี่นะครับหมายเลขสองสองเลขสวยพี่รายการนี้กดกำไลข้อมือเงินแท้ครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยบาทนะครับขอแบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยบาทนะครับเลขหนึ่งเอ้ยเลขเบิ้ลนะครับเลขสองสองนะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามครับรายการนี้เลข code number หมายเลขเก้าสิบเอ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับปิดแผ่นเงินพี่นะครับเนื้อผงธูปปิดแผ่นเงินนะครับรายการที่สิบสามนะครับนี่ฮะเลข code number หมายเลขเก้าสิบเอ็ดนะครับเลข code number หมายเลขเก้าสิบเอ็ดนะครับเนี่ยฮะรายการนี้รายการที่สิบสามนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากเลข code number หมายเลขแปดสิบสองนะครับ เลข code number หมายเลขแปดสิบสองเป็นเนื้อชั้นหมากนะครับนี่ นี่ฮะ พี่ดูคราบขึ้นเลยพี่ นี่ฮะ พี่ดูคราบชั้นหมากมวลสารขึ้นเลยครับโอ้โหพี่ดูนะผมส่องให้นี่นะสำหรับพี่ๆชอบส่องรุ่นนี้นะบอกเลยไม่ผิดหวังครับนะรอยนิ้วมือรอยคมพี่มวลสารขึ้นชัดเจนนะครับนี่ฮะรายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันราคาเดิมพี่นะตะกรุดข้อมือเงินแท้รายการนี้สี่ร้อยบาทกันพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะพี่รายการที่สิบสี่เลข code number แปดสิบสองครับสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่สิบ สิบห้า รายการที่สิบห้า รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับ ตะกรุดทองคำแท้ เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบเอ็ดครับ รายการนี้เปิดแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท รายการนี้เปิดแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะ จัดโปรโมชั่นใน อี พี นี้ให้ผมขอเพียงแค่ เก้าร้อย บาทนะครับ ผมขอเพียง เก้าร้อย บาทนะครับนะ รายการนี้รายการที่สิบห้านะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบหกครับเนี่ยฮะรายการที่หกรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานพี่นะทำผิวโบราณเอ้ยเนื้อดินเผาทำผิวโบราณพี่นี่ฮะอุดมวลสารด้านหลังเลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบสี่ครับรายการนี้เนื้อดินเผาทำผิวโบราณเลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบสี่รายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้ทำผิวโบราณเหมือนกันพี่นะครับนะนี่ฮะรายการนี้เนี่ยเป็นเนื้อผงขาวพุทธคุณนะเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบสามนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบสามพี่โอ้โหรายการนี้ดูเก่าดูคลาสสิกมากรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับนะรายการที่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่นะรายการที่นะฮะ รายการที่สิบ สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดนะ ต่อมาฮะรายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบแปดรายการนี้เป็นเนื้อเกสรนะครับนี่ปิดแผ่นทองนะครับเนื้อเกสรปิดแผ่นทองพี่ดูด้านหลังคมๆสวยๆอย่างนี้เลยนะรายการที่สิบแปดนะครับเลขค้นเบอร์หกสิบเก้านะครับเลขค้นเบอร์หกสิบเก้าพี่รายการที่สามร้อยบาทนะครับเนื้อเกสรขมิ้นนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับปิดแผ่นเงินนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบสามนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบสามด้านหลังสวยๆหน้าคมๆแบบนี้พี่นะครับเลขจัมโบ้สองนะบอกเลยว่าห้ามพลาดรายการนี้ปิดแผ่นเงินสามร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่รายการที่สิบเก้านะครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับอุดนะอุดโค้ดเลขค้นเบอร์เก้าสิบแปดนะครับอุดโค้ดเลขค้นเบอร์เก้าสิบแปดนะครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบนะครับนี่ฮะสวยๆอย่างนี้เลยพี่ชายนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆไปครับนะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะ อี พี นี้จัดให้นะครับน้องขอเพียงสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการยี่สิบเอ็ดนะครับเปิดออกมาเป็นองค์นี้ครับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรเหมือนกันพี่นะอุดตกโคดทองแดงนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเอ็ดครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสอง รายการยี่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อชานหมากครับพี่นะคราบขึ้นสวยๆอย่างนี้พี่นะตะกรุดนะเงินห้าดอกพี่รายการบนท็อปนะรายการบนท็อปท็อปนะครับสวยๆหนาๆนุ่นๆอย่างนี้รายการนี้นะจัมโบ้สองพี่นะเปิดราคานะแบ่งปันพี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับตรงนี้แบ่งปันพี่ๆที่ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสามพี่รายการยี่สิบสามพี่รายการนี้เป็นเนื้อดินเผานะครับทำผิวโบราณพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบสามแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อยห้าสิบบาทครับนะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการยี่สิบสามนะครับต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตอุดตัวโค้ดนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบสองนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบสองพี่อุดตัวโค้ดนะรายการนี้รายการที่ยี่สิบ สี่นะครับนะแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาฮะรายการยี่สิบห้าครับรายการยี่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะฮะโรยผงงาช้างนะครับตะกรุดเงินแท้ห้าดอกพี่รายการพิเศษเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบสองเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบสองครับรายการนี้รายการยี่สิบห้านะครับแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะครับแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการยี่สิบหกครับ รายการยี่สิบหกพี่รายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะครับพุ่มทองคำนะครับนะหุ้มแผ่นทองคำพี่รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับรายการยี่สิบหกนะครับต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับรายการยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหุ้มแผ่นทองคำอีกหนึ่งองค์พี่รายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตเลขโค้ดเบอร์ตัวเดียวครับหมายเลขสี่พี่รายการนี้แบ่งปันที่นะ หนึ่งพัน บาทรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่ หนึ่งพัน บาทนะครับสวยๆเลยนะครับรายการยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบแปดครับ รายการยี่สิบแปดพี่รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกปิดแผ่นทองครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลพี่หมายเลขสามสิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นครกหมายเลขสามสิบสามนะครับนะองค์ที่ยี่สิบแปดนะครับรายการนี้สามร้อยบาทครับพี่พี่รายการนี้สามร้อยบาทครับพี่นะรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดนะครับต่อมาครับรายการสุดท้ายพี่รายการที่ยี่สิบเก้า รายการสุดท้ายนะครับรายการยี่สิบเก้านะครับ รายการสุดท้ายรายการยี่สิบเก้าเปิดออกมาครับเป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะครับตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบสี่เลขเบอร์พี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบสี่เลขเบอร์พี่รายการนี้ตะกรุดทองคำแท้ขอแบ่งไปพี่ที่เก้าร้อยบาทนะครับจัดไปพี่เก้าร้อยบาทนะครับรายการนี้นะครับจัมโบ้สองนะเนื้อขาวพุทธคุณตะกรุดทองคำแท้ครับนะสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับยี่สิบเก้ารายการนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถปิดเข้ามาได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณที่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับ